ปัญหาโรคเหงือกไม่เคยได้ยินนะคะ
มันมันเป็นยังไงอ่ะพี่
อาการเป็นยังไงเหรอคะพลอยไม่เห็นรู้มาก่อนเลยค่ะว่ามีโรคนี้อยู่ด้วย
เราไปฟังกันว่าปัญหาโรคเหงือกที่พบกันบ่อยๆ มีอะไรกันบ้าง โรคเหงือกอักเสบหรือโรคปริทันต์อักเสบเป็นโรคที่มีการอักเสบของอวัยวะที่อยู่รอบๆตัวฟัน โดยการอักเสบจะลุกลามจากเหงือกไปยังเนื้อเยื่ออื่นที่อยู่รอบฟัน ผู้ที่เป็นโรคนี้ควรได้รับการรักษาโดยเร็ว เนื่องจากการอักเสบและการติดเชื้อเรื้อรังอาจสร้างความเสียหายแก่เหงือก ฟัน รากฟัน เส้นประสาท และอาจนำไปสู่การสูญเสียฟันได้ ซึ่งสาเหตุก็เกิดจาก หนึ่ง แผ่นคราบจุลินทรีย์ที่สะสมอยู่บนตัวฟัน เนื่องจากแปรงฟันไม่หมด หรือแปรงฟันไม่ถูกวิธี สอง มีหินปูนหรือหินน้ำลายที่ปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ให้ทันตแพทย์รักษา สาม มีฟันเก หรือใส่ฟันปลอมที่หลวมหรือแน่นเกินไป สี่ มีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน โรคเลือด หรือได้รับยารักษาโรคบางชนิด เช่น ยาที่ใช้รักษาโรคลมชัก ห้า มีพฤติกรรมการสูบบุหรี่ หรือเคี้ยวหมากฝรั่ง ปัญหาโรคเหงือกนี้เราสามารถป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นกับเราได้ โดยการเลือกใช้ยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพรที่ช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาสุขภาพเหงือก หรือโรคปริทันต์ได้จริง โดยใช้ควบคู่กับการรักษาจากทันตแพทย์